ผมเพชรน้ำหนึ่ง อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายเปลี่ยนกับคนขาย คนละครึ่ง ทักทายทุกท่าน กราบกันทั่วถึง ปากเสียง หวานซึ้งร้องส่ง โกนหัวเข้าวัด ไม่ขัดจังหวะ นั่งรอ ว่าระห่มเหลือง ไม่มีข้อแม้ บวชให้แม่สีเมือง ไม่คิดก่อเรื่อง ลืมลง บวชสักพรรษา สมราศี สถา นาที เจ้าธง